เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม นมเด้งดึงเด้งดึงนะครับ ถุยไม่ใช่ครับ เกมเอ่อ Dead or Alive 5 นะครับผมก็เป็น Story Mode ครับที่ผมจะเล่นผมเล่นถึงเอ่อการหกนะครับ เนี่ยครับเล่นมาถึงดันหกแล้วครับผม ก็เอาอีเวนต์มึงอย่า spoil ดิอีบ้าโอเคครับดันหกแล้วครับ ไปลุยกันเลยครับ รออะไรล่ะพ่อหนุ่ม อ่าโอเคนี่เป็นประวัตินะ ใครจะอ่านก็ pause ละกันนะผมก็ เกียดอ่านครับ โอเคครับคาซุมิ ที่นิวยอร์กไม่กี่วันต่อมา เออ
Kasumi?
คาซุมิเหรอ
I'm looking for Alpha one five two.
ฉันกำลังตา มหาอัลฟาหนึ่งห้าสอง
But I bet you already know.
ก็พนัน ได้เลยว่าเธอเนี่ยรู้ แล้ว
Whatever do you mean?
หมายความว่ายังไงน่ะลิซ่าล่ะ
You really want to fight this badly? I can't avoid this fight.
เธออยากจะสู้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันหลบเลี่ยงการต่อสู้นี้ไม่ได้น่ะ มาเลย อีดอกอย่าเพิ่งเตะกูดิ นี่ล่ะจะเอาบ่อ จะเอาบ่อ ไม่รู้ซะแล้ว ไม่รู้ซะแล้วว่าสู้อยู่กับใคร นี่ล่ะแปด hit combo ลุย จัดไปดิ จัดไป ไม่ได้หรอกครับ เราเป็นตัวแหลมเราต้องเก่งอย่างแหลมๆครับ บอกเลยว่าแหลมมากครับ
I know what I must do.
แหลมไหมครับ <laughs> แหลมไหมครับ บอกเลยว่าแหลมมาก เออ แล้วก็ตัดมาที่ดาดฟ้าครับ เราจัดการอีนั่นไปแล้วครับ
Finally got you.
เฮ้ย เจอเธอแล้ว
Prepare yourself,
อายาเนะโผล่มาครับ
you traitor!
เตรียมใจซะ
Ayane,
อย่า ทรยศ
I don't want to fight you,
อายาเนะฉันไม่อยากสู้กับ เธอ
but I must!
แต่มันจำเป็นน่ะ บอกเลยว่า มึงใช้ครีมอะไรวะ ทำไมตัวมึงขาวมันแบบกระดาษ เอ สี่ เลยวะ เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งใจเย็น นี่ล่ะเจ็ด hit combo จะเอาบ่ กันได้ไอ้เหี้ยกันได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยตีคนแรกเอื้อ ใจเย็นๆดีอายาเนะ ใจเย็นๆดีนี่ล่ะ ข้าในตำนานใจเย็นๆดิ เฮ้ยกูจะเฮ้ยทำไมวะไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเตะกู โดดปิดปิดจ็อบปิดจ็อบ ปิดจ็อบเรียบร้อยถึงกับตัวเปื้อนเลยนะ ครับ
I know what I must do.
อ่าสุดยอด ถึงกับเหงื่อตกเลยครับผม ที่แอนตาร์กติกาไม่กี่วันต่อมา เออ อีนี่ใครวะอีเบแมนเหรอ
Why are you following me?
เธอตามฉันมาทำไม อีเบแมนครับที่มันเหยียบตุ๊กตาหมีใน part หนึ่งครับ
Pretty sneaky, ninja.
โอ้ <laughs> มึงไม่หนาวเหรอวะ
I'm looking for something.
กำลังหาบางอย่างอยู่
What would that be?
หาอะไรเหรอ มึงโกนหนวดแล้วเหรอ โอเคครับรูปหนวดแป๊บ <laughs> มึงมาเพื่อรูปหนวด
Ready to face your fate?
มึงหาอะไรวะ ตกลงมึงหา
Can't avoid this fight.
แล้วมึงไม่หนาวเหรอคาซึมิ โอเคครับ ไม่หนาว เจอท่าเล่นเป็นสองสามท่านี่แหละครับ อีดอกแกเพิ่งนี่ครับ ท่านี้ครับ กูเล่นเป็นแน่นอนครับ แล้วมีท่าไหนอีกวะ เป็นแค่นี้แหละกูบอกเลย <laughs> เป็นแค่นั้นแหละ อีลา อีดอก ตกตกตกน้ำแข็งตายไป ตกเยี่ยม ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เสร็จกูดิ
I'm sorry. I...
ขอโทษนะ แต่ว่า ฉันต้องไปต่อนะ
I must go on.
เพราะว่าฉันเข้ารอบแปดคนสุดท้าย The Star ไม่ใช่ครับผม The Star ป้าแกดิ โอเคครับ ก็เล่นไม่กี่นาทีแล้ววะแม่งสั้นไปครับ เล่นต่อดีกว่าครับ เล่นต่อครับ เล่นต่อมันสั้นไปครับ ตัด part ไม่ได้ครับ โอเคครับ อ่าอายุนี่โอเคครับ กด pause อ่านได้นะครับขี้เกียจอ่านครับ เล่นเนื้อเรื่องให้ดูเฉยๆครับ ที่ Freedom Survivor คือไอเรือนั่นใช่ไหมครับผม โอเคครับ นี่เรือเหรอทำไมมันใหญ่อย่างวะ
Ayane, it's up to you.
อายาเนะขึ้นกับเธอแล้วล่ะ
Sir.
คาท่าน แล้วก็วิ่ง โอ้ <laughs> ถ้าวิ่งปัญญาอ่อน <laughs> ถ้าวิ่งปัญญาอ่อนชิบหายสัตว์ โอเคครับ ตัดมาที่
We will stop at nothing to find Project Alpha.
เออ
For my sake and yours.
เรา หาพวกอัลฟาไม่เจอหรอก เพื่อผลดีกับเธอ
By the way,
แต่ว่า
you and your associates wouldn't be interested in entering a tournament, would you?
คนที่เธอ เข้าร่วมด้วยน่ะ จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่เหรอ
It's for publicity. DOATEC has a new leader, a new direction,
มันถูกเปิดเผย ต่อสาธารณชนเลยนะ ดี โอ เอ Tech เนี่ยมีผ
which we need to announce to the world.
ู้นำใหม่
So,
ที่เราจะนำทางไป สู่
I'm holding the fifth Dead or Alive tournament,
โลก และฉัน ก็จะจัดดี
just as my father would have done.
โอ เอครั้งที่ห้าขึ้น แบบที่พ่อกูเคยทำน่ะ
Dead or alive,
Dead or Alive นั่นเหรอ
not interested.
ไม่สนใจหรอก แล้วกูเดินไปเลยครับ เด้งโชว์ครับ อีดอก ยิ้มครับ ยิ้มกลิ้นครับ คือไอ้ Dead or Alive นี่มันคือชื่อทัวร์นาเมนต์ครับผม ก็นั่นแหละครับ ที่เซาท์อเมริกา ไม่กี่วันต่อมา อายาเนะมึงทำอะไรเนี่ย หางูกินเหรอ นั่นไงงู
Hmm?
งูมาจริงด้วย
Huh? What the?
เออ เธอมาทำบ้าที่นี่เนี่ย
What are you doing here? Is that you, Ayane?
นั่นอายาเนะเหรอ
Is I'm...
ไฮยาเตะอยู่กับเธอหรือ เปล่าเออ
I mean, is Hayate with you too?
ฉันก็ ไม่คิดว่าอย่างนั้นหรอกนะ ฮิโตมิพูดครับ
Oh, I guess not, huh?
Guess what? I'm entering the tournament.
เออแต่เดาสิ ฉันจะเข้าทัวร์นาเมนต์แหละ
Hey, are you out here training for it too?
แล้วเธอก็มาที่นี่เพื่อฝึกเหมือนกันเหรอ
No way!
เปล่าสักหน่อย
You don't exactly look like you're dressed for training.
แล้วเธอก็ไม่ได้แต่งตัวเป็นคนที่จะมาฝึกเลยนะ
I'm ready!
<laughs> มึงแต่งตัวเหมือนแบกิวที่หายเลยอีแบกิว
No way.
อ๋อเราเป็นไอเยเนะใช่ไหมโอเคครับอีฮิโตมินี่คือคนที่คนที่จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับที่เมื่อกี้มันคุยกันนะครับโอเคครับสู้ดีกว่าครับเดี๋ยวตายครับอีดอกอีเหี้ยงูหลังมีงูด้วยครับเอ้ยทำไมมึงโหดจังวะกูยังไม่ทันลุกเลยถีบแม่งดิทำไมมึงโหดขนาดนี้เอ้ยกระโดดไอ้เหี้ยอย่าไอ้เหี้ยช่องข้างหลังไม่ช่องโอเออมันตีเร็วเกินครับมันตีเร็วเกินครับเมื่อกี้เห็นไหมครับมันตีเร็วเกินเอาใหม่ครับเร็วเกินไม่ให้กูตั้งตัวเลยอีเวน
No way.
แล้วกูต้องเล่นสลับไปมาหลายๆตัวกูจะจำท่าได้ไหมอ่ะอีดอกนี่ไงล่ะนี่ไงไม่โดนไอ้เหี้ยอย่าเอื้อไอ้ลิงไอ้ลิงช่วยกูหน่อยดิวะกูโดนลุมอยู่เนี่ยไม่ใช่กูไม่ได้ลุมนี่ว่ะนี่อีกอีกทีเอาเยี่ยมตกน้ำไปดีแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยรอดป่ะรอดรอดบ่ไอ้เหี้ยมึงเตะกูอีกแล้วอย่าต่อยตายไอ้เหี้ยตายต่อยไอ้ไม่เจอนี่มันกันได้สัตว์นี่ล่ะเสยหน้าแม่งเลย
Don't make me laugh.
ทำให้ฉันขำหน่อยเลยโอเคครับแน่นชุดสุดๆครับไปซื้อชุดใหม่ได้ที่ประเทศจีนไม่กี่วันต่อมาเออไอ้เนี้ยมึงเดินทางไวยังวะ
You cut it out already!
เออพอแล้วนะทีได้ไหม
Oh, come on, it's fine.
เออไม่เป็นไรหรอก นะ
Let me handle this.
ให้ฉันจัดการ เอง
Well, hey there, little lady.
เออสาว น้อยเธอมาทำอะไรที่นี่คนเดียวเนี่ย
Come here by yourself?
Ugh, get away from me.
เออไปไกลตีนกูได้
Hey, Brad,
ไหม
lay off of her, will ya?
เออแบรด
I can show you a good time.
อย่าไปยุ่งกับเธอน่ะโดนตบครับแต่ว่าไอ้นี่มันเป็นมวยนี่ว่า
You know how he is.
อี อีอีลิออตครับเป็นมวยครับ
Sorry, Ayane.
Nice block. You've been improving.
บล็อกได้ดีนี่เธอเก่งขึ้นเยอะนะ อ๋อรู้จักกันครับรู้จักกันครับ
Sure have. Actually, I'm entering the tournament.
ใช่แล้วจริงๆนะนะฉันก็อยากเข้าทัวร์
Hey,
นาเมนต์น่ะ
are you gonna be there too?
เธอจะไปทัวร์นาเมนต์ด้วยไหม
We'll see.
เออเดี๋ยวก็รู้น่ะมีกั๊กว่า
I challenge you!
จะไปไม่ไปก็ไม่บอกครับมีกั๊กครับ
Let's see how strong you are.
เดี๋ยวกูทำอะไรของกูวะนะเตะเตะเตะเออมีท่าอะไรบ้างวะเฮ้ยท่านี้แจ่มว่ะท่านี้ก็แจ่มว่ะ เฮ้ยใจเย็นไอสัตว์กูเรียนรู้อยู่ นี่ไงเสยเหี้ยเตะ กูกันได้ กูกันได้เป็นรัฐหนึ่งของอูกันดาครับไม่ใช่ครับ ไอเชี่ยมีไก่ข้างหลังมันมีไก่ด้วยครับ นี่ไอเชี่ยไม่โดนไม่โดนเหรอเตะไม่โดนอีกนี่ล่ะ กูกันได้ไออ่อนไออ่อนไออ่อนกูกันได้กูกันไอ้เหี้ย กูกันได้ <laughs> ไม่หาไอ้ตัวนี้
You know, you're supposed to watch your opponent when you fight.
เออเธอ รู้ไหมเธอควรจะมองคู่ต่อสู้นะเวลาต่อสู้เนี่ยอย่ามัวแต่ไปมองนมเขา นั่นแหละคือสิ่งที่เธอพูด
Wait, is that her?
เฮ้ยนี่มันเธอนี่หว่าเฮ้ยมันไทำลายมันบรรจบกันแล้วครับผม
Stop right there, little girl.
อยู่ตรงนั้นแหละ Little Girl
What are you doing? Let me through!
ไม่ทำบ้าอะไรเนี่ยอย่ามาขวางฉัน โอเคครับลุยครับ กูเป็นอายาเนะสามตาแล้วเนี่ยอีอายาเนะ อายาเนะที่บอกเลยว่าใหญ่มาก ภูเขาข้างหลังครับใหญ่มากครับบอกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงใจเย็นๆดิ เอ้ยอย่าเตะหลังกู อีดอก อีดอกกูตีท่าเดียวแม่งเลยอีสัตว์มึงตกเขาตาย ตกเขามึงลุกมึงลุกตกเขาตายตกเขาตายตกเขาตาย <laughs> เสร็จกู นี่ไงล่ะตีหน้าอีเบแมนครับเหยียบตุ๊กตาหมีครับ สมน้ำหน้ามึง
The match is decided.
แมดดี้ถูกตัดสินแล้วนะฮะแล้วก็โชว์ท่าเท่ๆครับ
It's so annoying. Does everyone keep getting in my way?
น่ารำคาญชิบ หาย ทำไมทุกคนถึงมาขวางกูตลอดเลยเนี่ย แล้วก็ ไม่หนาวเหรอ อ๋อมันเป็นชุดชุด nano machine อะไรเงี้ยทำให้ไม่หนาวครับโอเคครับ ก็ ถึงด่านสิบสามแล้วครับโอเคครับตัด part แค่นี้ก่อนนะครับเจอกัน part หน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ part ต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงนั้นโปรดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ